ทางนั้นทุกคนพร้อมแล้วเรามาเพิ่มสินค้ากัน ไปที่สินค้าแล้วกดเพิ่มสินค้าเลยครับ เมื่อกี้ผมสอนเรื่องหน้าบ้านเพราะสำคัญเรากำลังจะลงเครื่องซักผ้าฉันคงไม่ได้พิมพ์ว่าเครื่องซักผ้าเฉยๆแน่ๆฉันควรจะทำยังไงก่อนโปรใหม่สอนไปแล้วใครตอบได้มีรางวัลครับ ยี่ห้ออ่ามีใครอีกตอบได้มีรางวัลครับช่วงบ่ายเหรอ
ไปที่หน้าบ้านแล้วก็ไป search
search อะไร
search ค่ะ
ทำอะไร เร็วเร็ว เครื่องซักผ้า search ตู้เย็นทำไมล่ะ search ว่าเครื่องซักผ้าแล้วดูว่ามีคำค้นอะไร ทำเลยนะไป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 หน้าบ้านกันหน้าบ้านอยู่ไหนหน้าบ้านอยู่ไหนเอาทุกคนพิมพ์เครื่องซักผ้าหน่อยเร็ว อ้าวทุกคนพิมพ์เครื่องซักผ้า
เรื่องอะไร
อ้าวขึ้นไหมขึ้นอย่างนี้ไหม
ฟังฟังข่าว
สินค้าของทุกท่านถ้าเป็นของตัวเองทำอย่างนี้เลยนะขึ้นไหม รู้แล้ว ไอ้พวกนี้เหรอ ไอ้ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาเหรอเธอชอบคนไอ้พวกนี้ใช่ไหม
ลืม gift voucher ไว้
ฉันเอามาใส่ในชื่อฉันดีไหมดีเขาจะได้เจอฉัน
อยู่ในรถ เดี๋ยวต้องกลับ เดี๋ยว
นั่นเองทุกคนก็เอาชื่อพวกนี้ไปใส่ซึ่งผมก็เตรียมอยู่ใน Material เรียบร้อยแล้ว
ฮะ เดี๋ยวจะลงไปเอาเองยังไม่รู้ว่ารถจะจอดไหนยังไม่รู้เลยเอาจริง
ใครมีก็เปิดคำว่า add สินค้าไฟล์ Word ขึ้นมาปั๊บ
เดี๋ยวลงไปเอาตอนพักเที่ยงไงเพราะเดี๋ยวบ่ายก็น่าจะถึง
นี่ไงเห็นไหมมีคำว่าเครื่องซักผ้ามินิ เห็นไหมเมื่อกี้เจอไหมอ่ะเราโยงโยงกันนะเห็นความเชื่อมโยงกันมีไหมคำว่าเครื่องซักผ้ามินิมีไหมครับคุณพี่มี
บิวไก่ได้กินบิวไก่
มีฉันก็ใส่ดิ
หิวเลย
เครื่องซักผ้าขนาดเล็กมีไหม
แล้ว
มี มีฉันก็มาใส่ในชื่อฉันสิ อ่าเห็นไหม
เออหนังไก่
ฉันก็มาใส่ในชื่อฉัน ฉันก็ copy มันซะ ทุกคนก็ฝึกเลยนะการลงก่อนลงสินค้าไม่ใช่ว่า ลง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 เลยทำกลยุทธ์นิดนึง เมื่อ copy แล้วก็ไปใส่ในอะไรครับขั้นตอนการลงสินค้าก็มาวางซะ อ่า อีโมจิใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เพอเออร้านโซน่าเขาเป็นร้านคิวคิว คิวคิวเขาก็ใส่นิดนึงเอาผมไม่เอาก็ได้ <laughs> ร้านคิวคิว อ่ามีผลเตะตา เวลา search ถ้ามัน detect เจอคำค้นแล้วมันโอ้ยร้านนี้คิวคิวอ่าเตะตาบางทีเขาทำโปรแรงเขาจะชอบเป็นอะไรไฟลุกใช่ไหม
ใช่
เออทุกคนชุดคุ้นเคยคุ้นเคย
หรือถ้าเกิดว่าเรามีโปรโมชั่นใช่ไหมส่งฟรีให้ใส่วงเล็บไว้ข้างหน้าเลยว่าส่งฟรี อ่าที่มีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งก็ใส่ข้างหน้าได้เลยส่งฟรีโปรโมชั่นใส่
อ่ะผมส่งว่าใส่ว่าทดสอบ <laughs> ผมใส่ว่าทดสอบแล้วกันโอเคจริงๆมันมีคำค้นเยอะกว่านี้อ่ะเราไปดูกันเมื่อกี้มันมีคำค้นอะไรน่าสนใจ อุ้ยเครื่องซักผ้าฝาหน้าเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ใส่เลยใส่ดีไหมดีไหมครับ
ฟรี
ดีดิคนก็จะได้เจอใช่ไหมครับดีไหมข้างหลังดีไหมครับคุณ เอ็ม เอ็ม ดีไหมคุณ เอ็ม เอ็ม คุยกับคุณแม่ไม่สนใจผมแล้วโอเคใส่เลยทุกคนก็คีย์เข้าไปเพิ่มได้
ห้าสามห้า
เต็มแล้วเครื่องซักผ้าฝาหน้าเขาให้ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบ digit นะผมจัดเวิร์กช็อปเลย ปึ้งนะยังพอนี่เห็นไหม ชื่อเสร็จแล้วนะทุกคนชื่อเสร็จแล้วเมื่อชื่อเรียบร้อยแล้วปึ้งเราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ที่อยู่กัน นะโดยปกติอ่ะถ้าเราถ้าชื่อมันเขาเรียกว่า detect ง่ายๆเขาก็จะแนะนำหมวดหมู่เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ detect เราก็มาเลือกกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ โอเค
ใช้ไฟฟ้า
ใช่ ขอ refresh นิดนึง ผมอยากให้มัน detect เจอ อ่ะก่อนที่เรารู้ว่าควรจะอยู่หมวดหมู่ไหนนะทำกับหน้าบ้านอีกว่าไอ้เครื่องซักผ้าเนี่ย ไอ้ร้านที่ขายดีที่สุดเนี่ยเขาไปอยู่หมวดหมู่ไหน เช่นเครื่องซักผ้าฝาบนอันนี้ มันขายดีจังเลยอ๋อมันอยู่นี่ไงวิธีดูว่าหมวดหมู่ของร้านเก่งๆเขาไปตั้งอยู่หมวดหมู่ไหนสินค้าบางตัวมันจะหมวดหมู่ใกล้เคียงนะ ดูหน้าจอนะครับ ตรงนี้คือหมวดหมู่ครับ เนี่ยที่ผมขยับขยับเนี่ย เห็นไหม หมวดเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าเครื่องซักผ้าฝาบนหนึ่งถัง เราก็ไปเลือกให้ตรงกัน เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ถูกไหมเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าก็ฝาบนหนึ่งถัง เราก็เลือกซะเมื่อถูกต้องแล้วเราก็กดต่อไป โอเคเราได้ชื่อและอยู่ถูกหมวดหมู่และทำไมหมวดหมู่ถึงสำคัญ อ่าคุณจ๋า ถ้าฉันจะเอาคุณจ๋าขายสินค้าเลยนะครับ
อะไหล่เครื่องยนต์
อะไหล่เครื่องยนต์สมมติคุณจ๋าจะเอาอะไหล่เครื่องยนต์ไปขายในเซ็นทรัลคุณจ๋าต้องไปอยู่ชั้นไหน ก็ต้องไปอยู่ในชั้นพวกเครื่องมือช่างใช่ไหมครับถ้าไปอยู่ผลิตผิดชั้นผิดแผนกคนก็หาไม่เจอ Shopee ก็เหมือนกันเขาจึงต้องมีการทำหมวดหมู่หมวดหมู่สำคัญมากคุณโดมแล้วก็ทุกคนเลยครับเพราะ เอ ไอ ก็จะจับการดูว่าสินค้าที่คุณลงเนี่ยถูกหมวดหมู่หรือเปล่าถ้าถูกหมวดหมู่โอกาสที่ เอ ไอ จะดันมาอยู่ในลำดับการค้นหาต้นๆก็จะดีที่สุดเลย นะฉะนั้นจงศึกษาว่าไอ้ร้านที่ขายสินค้าเหมือนเราเนี่ยเขาวางไว้ในหมวดหมู่ไหน เราไปวางเหมือนไอ้ร้านนั้นซะ โอเค หมวดหมู่จบนะ นี่ครับอันนี้คือหมวดหมู่ของห้างนะหรือของตลาดหรือของ Shopee นะ ถามต่อเรียนเราต้องให้เก่งขึ้นไปอีกเหนือขึ้นไปอีก เราทำหมวดหมู่ของร้านค้าเราเองได้ไหมใครคิดว่าทำได้ขอยกมือหน่อย คิดว่า Shopee ยอมให้เราทำหมวดหมู่เองไหมเขามีหมวดหมู่ของเขาแล้วใครคิดว่า Shopee ยอมยกมือหน่อยครับ สองคนใครคิดว่า Shopee ไม่ยอมยกมือหน่อยครับ ใครบอกว่ายังไม่อยากคิดเลย <laughs> ไม่ยกดีกว่า ยอม เดี๋ยวจะสอนด้วย ดีไหมเพราะการ create หมวดหมู่เช่นเราเดินไปที่อะไรครับ อะไรนะสมมุติเรามีร้าน Power Buy อยู่ในเซ็นทรัล Power Buy เขาก็มีจัดหมวดหมู่ย่อยๆของเขาเช่นหมวดหมู่ Summer Sale หมวดหมู่สินค้า Clearance หมวดหมู่อะไรนะเข้าไปร้านเสื้อผ้าหมวดหมู่ New Arrival นึกนึกภาพตามนะนึกออฟไลน์ตามนะครับเข้าไปร้าน beauty ร้านหนึ่งหมวดหมู่ลิปสติก อ่าหมวดหมู่พาสเทล create หมวดหมู่ด้วยตนเองได้หมดเลยเดี๋ยวจะสอนแต่ไปขั้นตอนต่อไปก่อน ลงจะขายสินค้าและขายออนไลน์มีพนักงานขายมาช่วยยืนเชียร์ <laughs> บอกสเปคไหม ไม่มี ฉะนั้นเราต้องลงอะไรครับรายละเอียดสินค้าให้ครบถ้วนแล้วก็พร้อมที่ลูกค้าจะตัดสินใจเลยอันนี้แหละเขาเรียกว่าคอนเทนต์ นะ นี่ไงเรามาทิวตัวนี้เห็นไหมคนจะซื้อเมื่อกี้ที่โปรใหม่บอกเขาดูอะไรบ้างเรตติ้งรีวิวดูราคาเสร็จเอ๊ะสเปคเป็นยังไงถูกไหมเขาต้องดูรายละเอียดสินค้า ฉะนั้นรายละเอียดสินค้าหรือคอนเทนต์ที่เราควรลง ควรจะมีอะไรบ้างขอคนละหนึ่งข้ออ่ะรายละเอียดสินค้าที่ควรจะบอกมีอะไรบ้าง ชื่อก็อยู่ตรงชื่อแล้วไปบอกให้ คุณสมบัติอ่าถูก จำนวนชิ้นก็อยู่ตรงนั้นแล้วอันนี้ใน ad ตอนเรา add สินค้าจำนวนชิ้นอยู่ตรงหน้าบ้านอยู่แล้วเอไอเขาเรียกว่า Shopee โชว์เองอยู่แล้ว ผิดไม่ให้แก้ตัว <laughs> คุณพึ่งว่า ขนาด dimension ถูกต้องถูกต้อง อุ้ยเยี่ยมมากเลยวิธีการใช้ก็เราไม่มี พี ซี มาบอกเราควรบอกเลยไหมควรบอกเลยมีอีกครับ อะไรดีครับควรจะบอกจะขายของควรจะบอกอะไรให้เขาตัดสินใจซื้อได้ง่ายๆบ้าง คุณสมบัติถูกต้องอีกเลยอ้าวคุณพี่ทั้งสอง การรับประกันควรบอกไหมควรมีอีกอ้าว คุณ เอ็ม เอ็ม
สีขนาดค่ะ
สีขนาดเยี่ยมมากมีอะไรอีก วิธีการส่งของถูกต้องหมดเลยคุณจ๋าด้วยเอาสักหน่อย เอาแบบเหนือเหนือคนอื่นเลย เจ้าของชื่ออะไรบอกดีไหม <laughs> ดีไหม บางคนบอกนะถ้าเจ้าของมีชื่อเสียงเป็นเซเลบบอกได้นะแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ พูดง่ายๆบอกนี่คือเรื่องคอนเทนต์ที่โปรใหม่อยากจะสอนดีมากๆคนจะซื้อของเขาต้องซื้อไปสนองนีดหรือว่าอะไรครับ
อ๋อได้ครับ อ๋อยุท โทษนะครับเจ้าหน้าที่ครับเขาขอ user user login
pain point ใครรู้จักคำว่า pain point ยกมือ
เครื่องเนี้ย user login
เขาไม่ได้ซื้อสินค้าที่สเปคไม่ได้ซื้อในสิ่งที่ฉันอยากจะบอกเธอแต่กำลังจะซื้อในสิ่งที่ฉันมองหา
เอาได้
ฉะนั้นก็บอกสิว่าอ่ะคุณอยู่คอนโดเล็กๆคุณอาจจะไม่สะดวกกับการใช้เครื่องซักผ้าขนาดใหญ่เรามีเครื่องซักผ้ามินิให้ เห็นไหมบอกเมเรามาดูกันอ่ะไปดูที่ Material Word ดูซิร้านเหนือเหนือยังโซน่าบอกอะไรบ้างบอกหมด อ่ะเราลองไล่ดูเลยนะเห็นไหม Storytelling เห็นไหม บอกเลย Pain Point นี่ไงเหมาะกับคอนโดหอพักอพาร์ตเมนต์เลยนี่เลยใครถุงเท้าบ็อกเซอร์ปลอกหมอนไอ้คันจะไปซักอยู่ในเครื่องซักผ้าใหญ่ๆก็ เปลืองไฟ เห็นไหม บอกอะไรอีกเมื่อกี้ใครตอบคุณสมบัติถูกไหมบอกเลยคุณสมบัติทั้งตัวถังทั้งอะไรครับทำอะไรได้บ้างเห็นไหมบอกหมดเลยคุณสมบัติการรับประกันบอกไหมเมื่อกี้ใครบอกเมื่อกี้ใครตอบ อ่าชื่อชื่ออะไรนะคะ ปุ๊กอ่าคุณปุ๊กตอบถูกต้อง แล้วก็อะไรครับสเปคเนี่ยข้อมูลจำเพาะก็คือสเปคเลยกำลังไฟความถี่กำลังไฟถังจุ แล้วเมื่อกี้ใครบอกขนาด น้ำหนักมีไหมควรบอก ใครบอกวิธีการดูแลรักษานะคุณพี่อะไรนะครับ คุณพี่วิโรจน์เหรอ ลง
โหน่งค่ะ คุณโหน่ง
คุณโหน่ง ไม่ชัดชาชาแต่วันนี้คุณโหน่งจะมาช้อปปี้กันนะฮะโอเค วิธีการดูแลรักษาเห็นไหมข้อควรระวังสำหรับสินค้าบางประเภทควรบอกแต่ถ้าเป็นสินค้าใหม่ๆอยากขายถ้ามันไม่ใช่ข้อควรระวังที่กฎหมายบังคับบอกดีไหม ใครว่าควรบอกไม่ควรบอกเช่น สมมุติว่าขายอะไรนะอุปกรณ์อะไรใช่ไหมฮะ บอกในสิ่งที่จำเป็นแต่อย่าเพิ่งไปบอกข้อสงสัยให้ลูกค้ารู้สึกเคลือบแคลงใจว่าฉันจะซื้อดีไหมนะฮะ อ่ะนี่ไงครับสิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่ค่อยบอก จำไว้นะลูกค้ากำลังซื้อของที่กำลังมองหาเมื่อเจอแล้วต้องตอกย้ำความมั่นใจอะไรที่จะทำให้เขามั่นใจบอกเพิ่มไปเลยเช่นมีรีวิวที่ดีฉันเปิดมาถึงสี่สิบแปดปีแล้วหมื่นรีวิวคุณภาพพิสูจน์ได้จริงเปลี่ยนคืนได้ต้องบอก แล้วบอกหมดเลยเห็นไหม service สำคัญไหม สำคัญถ้าใครขายพวกเครื่องจากเครื่องอะไรคุณโหน่งขายในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ก็ต้องบอกเลยว่าเรามีเรื่องของการบริการหลังการขายที่ดียังไงใช่ไหมครับ เต็มดีมากครบถ้วนถ้าครบถ้วนดีขนาดนี้ โอ้โหโซน่าเหนืออีก บอกอะไรอีกคำถามที่พบบ่อยด้วยเลยอีก ดีเพราะโซน่าขายมาเยอะ ถ้าอีกหน่อยเราขายเยอะเราก็จะเจอลูกค้ามักจะแชทมาถามอะไรเราเราก็ใส่ลงไปในรายละเอียดสินค้าได้เลยเขาห้ามไหม Shopee ห้ามไหม ไม่ห้ามช่วงรายละเอียดสินค้าคือใครสามารถปั้น พี ซี อธิบายได้เก่งย่อมได้เปรียบ นี่ไง พี ซี ฉันดักไว้หมดเลย โอเค
Product Consultant นะไม่ใช่ว่าเป็น พี ซี
อ่า Product Consultant นะไม่ใช่ พี ซี Personal Computer นะครับแหมคุณหมายเล่นมุกตะลึงตึงปุ้งเลยโอเค Hashtag ใครรู้จัก Hashtag บ้าง คุณ เอ็ม เอ็ม รู้จัก Hashtag รู้นะ Hashtag ก็จะช่วยให้คำค้นเจอฉะนั้นเมื่อมันดีงามขนาดนี้เราก็ Copy ไปวางไว้ในรายละเอียดสินค้าซะถ้าสินค้าของตัวเองที่เตรียมมายังไม่มีเดี๋ยวไว้เราไป develop เพิ่ม เราก็ Copy ซะแล้วเราก็ไปวางไว้ เลยนี่เตรียมมาแล้ว เห็นไหม ตอนนี้เราอะไรครับข้อมูลทั่วไปนะจะสังเกตนะครับการลงสินค้ามันจะมีความคืบหน้าว่าตอนนี้เราลงข้อมูลทั่วไปอยู่ ข้อมูลทั่วไปเนี่ยเสร็จแล้วนะ ยี่ห้อ เครื่องซักผ้ามียี่ห้ออะไรครับ ขอบคุณครับที่ตอบอย่างเงียบครับเงียบแล้วเดี๋ยวคนสอนไม่มีกำลังใจ เครื่องซักผ้ายี่ห้ออะไรครับ ขอบคุณครับอ่าสินค้าของตัวเองใครยังไม่มียี่ห้อแต่อยากตั้งยี่ห้อรุ่นเร็วๆไม่ต้องไปจดทะเบียนใครอยากทำตรงนี้บ้าง ทำได้ Shopee ให้คุณทำเช่นคุณหลิงอาจจะตั้งชื่อยี่ห้อว่าหลิงชิงเสีย ใครเกิดทันมั่ง <laughs> ดาราจีนยุคเก่าแหมรู้อายุหมดเลยโอเคสมมุติว่าเราอยากจะตั้งชื่อยี่ห้อใหม่ขึ้นมาเราก็กดตรงนี้นี่ คลิกตรงนี้เพื่อตั้งค่า ตั้งค่าที่เป็นของคุณเองทำได้ เป็นการสร้างแบรนด์ใน Shopee ซึ่ง Shopee ไม่ได้บอกคุณเมื่อคุณเริ่มขายดีเขาก็จะจดจำได้เช่นผมตั้งชื่อว่าแบรนด์อะไรดีแบรนด์ โปรใหม่ดีไหมอ่ะ อ่ะก็กดถูก โอ้โหมีแบรนด์ของตัวเองแล้ว ถ้าใครแบบไม่อยากบอกเปิดเผยแบรนด์เช่นบางคนเป็นตัวแทนแต่โดนอะไรครับเจ้าของแบรนด์คุมราคาเคยเจอกรณีนี้ไหมก็อาจจะไม่บอกแบรนด์ ไม่ใช่นะ <laughs> อะไรก็เป็นไปได้โอเคอ่ะเมื่อลงแบรนด์เสร็จก็ลงเลขที่มอกนะครับโอเคเราก็ไปดู material ซิ มีเลขที่มอกไหม เอ๊ะเหมือนมีหายไปไหนไม่รู้อ่ะตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องบังคับ
ตัวนี้ตัว
คุณหมายตัวนี้มอกอะไรครับ
อะไร
ไม่บังคับ
เนี่ย
แต่เราอยากลงให้สมบูรณ์ผมว่าผมใส่ไว้ในนี้
ใช่
เอมก อืมอืมอืม ใครเจอมกช่วยบอกผมหน่อยผมกำลังตามล่าหามกอยู่ อ่ะไม่เป็นไรมันไม่บังคับเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับโอเคข้ามไปนะครับแต่ถ้าใครมีวกก็ใส่ไปก็ได้เช่นสองห้าสามหนึ่งทับ หนึ่งสองสามสี่อ่าสมมตินะครับต่อไป เมื่อเราลงข้อมูลทั่วไปสำเร็จแล้วทีนี้เราต้องมาลงเรื่องของราคาแล้ว ใครลงราคาในช่องนี้เป็นราคาที่ฉันจะขายลูกค้าเลยยกมือขึ้นใครที่เคยลงสินค้า คุณเอคุณน้ำผึ้งคุณจ๋า คุณปุ๊กและเพื่อนเอ่อลงราคาที่จะขายเป็นราคาที่ฉันจะขายเลยไหมใช่ หยุด ต่อไปทุกครั้งที่ลงสินค้าให้ลงราคาอันนี้เป็นราคาเคลมหรือราคาปลีกแนะนำเพราะ Shopee เป็นแพลตฟอร์มแห่งการ ช้อปปิ้งการจัดโปรโมชั่น เดี๋ยวเขาจะมีโปรโมชั่นส่วนลดหรือป้ายเหลืองให้เราใช้ ถ้าเครื่องซักผ้าอันนี้ฉันจะขายที่สมมุติ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทแล้วเราลงไปลงตรงนี้ หมายความว่าเราจะทำโปรโมชั่นส่วนลดเพิ่มไม่ได้และติดและติดติดเพดานฉันละ มันก็จะไม่มีป้ายเหลืองๆแปะ ทุกคนเคยเห็นป้ายเหลืองๆอย่างนี้ไหม เนี่ยเห็นไหมอันนี้มีไหมไม่มีป้ายเหลืองนี่ไงมีป้ายเหลืองเนี้ยขีดค่าเห็นไหม จากปกติหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทฉันขายเพียงแปดสิบสองบาทแต่อันนี้คือ
สรุปเจอรถยัง
ไม่รู้หรอกปกติเท่าไหร่ฉันขายหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าฉะนั้นกฎข้อที่สองนะข้อที่หนึ่งเรื่องลงชื่อสินค้า
แล้วใช้ใช้กิฟไว้ใช้ไฟ
จะลงราคาให้ลงราคาอะไรครับตอบดังๆขายปลีกแนะนำหรือราคาเคลมที่ไม่ใช่ขายจริง จำและจดโอเคตัวนี้ ราคาที่เราจะขายจริงๆคือนะอันนี้เป็นข้อมูลของจริงก็คือ เอ่อ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับราคาเคลมคือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับเราก็ลงไปตรงนี้ว่าต้องลงตรงนี้ว่าอะไรเอ่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ถูกต้อง คลังคืออะไร สต็อกของสินค้าตัวนั้นที่ฉันมีสมมติว่าตัวนี้มีอยู่หนึ่งร้อยตัวเราใส่หนึ่งร้อยตัว นะครับต่อไปมาถึงจุดไฮไลท์ที่ทุกคนกำลังรอคอยเครื่องซักผ้าตัวนี้ฉันอยากลงสินค้าครั้งเดียว สมมติมีสองสีชมพูกับฟ้าฉันก็ทำตรงนี้เลยครับคลิกเข้าไป คุณแม่ทันไหมครับทันนะ มันจะขึ้นแล้วครับว่าตัวเลือกที่หนึ่งตัวเลือกที่สอง
ราคาเคลมเนี่ยควรจะตั้งสูงกว่า ราคาที่เราจะขาย
อ่าต้องเรียกว่าราคาเคลมน่าจะเป็นเรียกว่าราคา sticker price หรือราคาที่เขาเรียกว่าอย่างเช่นแบบราคาก่อนก่อนลดอ่าฉะนั้นอยู่ที่เจ้าของสินค้าถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์ถ้าให้ดึงดูดตามสถิติที่โปรใหม่บอกมาก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขที่ popular นะครับ แต่ถ้าเราเผื่อ gap ไว้เยอะสำหรับมันแล้วแต่อุตสาหกรรมนะคุณพี่ สมมติว่าสินค้าบางอย่างเช่นพวก commodity เช่นพวกข้าวหอมมะลิข้าวสารอย่างเงี้ยถ้าคุณไปตั้งราคาเวอร์ๆเขาก็รู้แล้วโอ้โหแอบแอบเคลมเคลมเวอร์เกินจริงใช่ไหมไอ้โคเรียคิงเคยทานไหมแม่กระทะบ้าอะไรราคาหมื่นกว่าบาทใช่ปะตอนนั้นที่เขาเคลมเวอร์อะ เราก็ไม่ต้องเคลมเวอร์มากเราก็เคลมแบบประมาณนึงเราก็หลังหักส่วนลดเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเนาะนะครับ โอเคทีนี้หลายคนจะงงตรงนี้คำว่าตัวเลือกเนี่ย เขาบอกตัวเลือกที่หนึ่งบางคนบอกว่าอ่ะฉันมีสองสีฉันใส่สีชมพูเลย อันที่สองใส่ฉันใส่สีฟ้าใครคิดว่าอย่างนี้ถูกต้องยกมือขึ้น นั่นไงเห็นไหมหลายคนจะเข้างี้ผมก็จะไปตี Shopee มันเนี่ย มันสื่อสารอย่างนี้คนงงไอ้ตัวเลือกนี้เขาหมายความว่าคุณจะแบ่งตัวเลือกด้วยเกณฑ์อะไร เห็นไหมเขาบอกว่าตัวอย่างเช่นสีไซส์ ถ้าสินค้าตัวนี้มีสองสีเราก็ต้องใส่ตรงคำว่าตัวเลือกว่าสีฉันจะขอแบ่งเกณฑ์มันด้วยสี อย่างของคุณโดงอาจจะมีบอกว่าแบ่งตามอะไร memory อ่ากี่กิกกี่กิกอ่าใช่ไหมของคุณพี่อาจจะแบ่งการกำลังวัตต์ก็ใส่ว่ากำลังวัตต์กี่วัตต์ อ่าอันนี้เป็นเรื่องสีก็ใส่ว่าสี เมื่อใส่สีเสร็จแล้วนี่แหละไอสิ่งที่ฉันอยากใส่นี่ไงฉันจะใส่ได้แล้วว่าเมื่อฉันแบ่งด้วยสีฉันมีอะไรครับสองสีฉันก็ใส่ว่า ชมพูทุกคนกดตามผมอยู่ไหมอ่ะ น่ารัก อ่ะชมพูกับฟ้าเห็นไหม มันก็จะขึ้นตรงนี้แล้ว ว่าไอสินค้าที่ฉันลงมีสองสองไอสอง เอส เค ยู แล้วมีชมพูมีฟ้าเห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมครับ เห็นตรงนี้ไหมครับโอเคเทคนิคโคตรเหนือของโปรใหม่บอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้แบ่งแบบธรรมดาทั่วไปคนทั่วไปก็แบ่งเสื้อก็แบ่งตามสีตามไซส์ เราเอาเรื่องของกลยุทธ์เรื่องของการชำระเงินมาแบ่งด้วยได้ไหม ได้เราก็ใส่ว่าแบ่งตามอะไรครับวิธีชำระเงินอ่ะตัวเลือกที่สองเขียนไปเลยว่าวิธีชำระ